และแล้ว
ขนาดไม่ได้สั่งนะตอนนั้นให้ ไปกินอยู่แล้ว ของใช้ ไก่ย่าง
อ่ะถ่ายอ่ะหลานให้กำอ่ะ ตัวนี้บอกหัน ถ่ายหลานให้กำ
ได้สแตมป์บัตรจอดรถหรือยัง
ไม่ได้บัตรเลย
เราไม่ได้เนาะไม่เป็นไรค่ะสักครู่นะคะ
รีบ รีบ รีบกินเลย
รีบกินเจ้าของโต๊ะเข้ามานานแล้ว
เออ เจ้าของโต๊ะมาแล้ว บ่ใส่โคนหรอก งานนี้ไม่มีไวน์ นะงานนี้มีไอติม งานนี้ไม่มีไวน์ <laughs>